พอดี ฝนตกฝนตกช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะเป็นหวัดนะครับบอกหากระฟื้น กินหยังบ่แซ่บเลยตอนนี้รู้สึกว่า อยากกินส้มแล้วไปหาบักม่วงหาส้มหาแซวมากิน พอ เซาส้มแขวจักหน่อยก่อนนะ มาอีสาวอยู่ไสเดี๋ยวไปเอาบักม่วงก่อน จัด จักหน่อย แท้ของแท้ เด็กๆส้มแขวเด้ เฮ้ยอย่างไรลืมละ ไปใส่ละ แมวขูดโอ้ โห เอ้า อิหยังวะ คือจะไปนำกันกับมีสองขุม ไปลืมข้าวไว้ใส่บาทนี่ เฮ้ย มันต้องซับเขามีแนวขูด ครับเสร็จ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 พี่เสร็จบะฮุงเสร็จมะม่วงเสร็จมะม่วง ปุ๊บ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  พริกพริกพริก จวด สงสัยเป็นมัดปะมันมีรสชาตินี่ ได้ผสมน้อยๆ สูตรเรากินเลยมะม่วงขี้ลัก กินก็กินเด็กๆแต่มึงยังนั้น มันจังสวงมันจังสวง ว่าแล้ว ตอนเสนอโครงการมันบ่มี คนไปบัดตอนเฮ็ดมาแล้วนะ มันหาคราวเดียวโลดดอก